นายยันยงพวงราชที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสและนโยบายของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ต้องการช่วยเหลือลดค่าครองชีพให้ประชาชนในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมเป็นช่วงที่ผู้ปกครองจัดซื้อชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนให้บุตรหลานเพื่อเตรียมตัวเปิดเทอมในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้กระทรวงพาณิชย์จึงจัดโครงการพาณิชย์สั่งลุยลดราคา Back to School สองพันยี่สิบสี่ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายพันธมิตรทั้งผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบริการขนส่งและแพลตฟอร์มออนไลน์กว่า สามสิบ รายลดราคาสินค้า สาม กลุ่ม สิบสอง หมวดนอกจากนี้ยังมีไปรษณีย์ไทยมาร่วมลดค่าขนส่งสินค้าให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเพื่อลดต้นทุนการขนส่งอีกทั้งยังอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้จับจ่ายใช้สอยด้วยกว่า แปดพันสามร้อย รายการและลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ที่ เป็นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการที่จะลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน แล้วก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเพิ่มรายได้ขยายโอกาสสำหรับผู้ประกอบการด้วยนะครับ ทีนี้ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยทางรัฐบาลโดยเฉพาะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ พยายามที่จะ ให้ หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะยิ่งกรมค้าภายในเนี่ยเป็น เป็นแกนนำในการที่จะประสานกับผู้ประกอบการ ทั้งผู้ผลิตผู้ค้าต่างๆเนี่ย ที่จะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน นะครับ โดยช่วงเริ่มต้นก็เป็นการลดประชาชนทั่วไปสินค้า อาหารอุปโภคบริโภคต่างๆช่วงต่อมาเราก็ มุ่งไปที่กลุ่มเกษตรกรลดราคาปุ๋ย ราคายาฆ่าแมลงปราบศัตรูพืชต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้คิดว่ามันเป็นช่วง ที่จะ มุ่งไป ช่วยกัน ในวงการศึกษา ซึ่งเป็น อาจจะเรียกว่าเป็นผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศก็คือ ก็คือนักเรียนนักศึกษาซึ่งมีอยู่สิบกว่าล้านเนี่ยนะครับ ถ้าหาก ภาระค่าใช้จ่ายพี่น้องประชาชนส่วนนี้สามารถที่จะ ลดลงไปได้เนี่ยมันก็จะช่วย การศึกษาของประเทศช่วยให้เราสามารถพัฒนาคุณภาพของ เด็กไทยเนี่ยในวัยเรียนวัยศึกษาเนี่ยได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ เป็นการลดภาระ ผู้ปกครองพ่อแม่ของเขาด้วยครับก็คิดว่างานนี้เนี่ย ก็เป็นปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งตรงที่ว่า มีผู้ ผู้ผลิตผู้ค้าเข้ามาร่วม เป็นจำนวนมากนะครับ
สามสิบราย
ทั้งหมดก็คือสามสิบเอ็ดราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายใหญ่ๆเนี่ยก็เยอะนะครับที่มีกำลังแต่ก็มีส่วนที่เป็นราย ใหม่รายกลางเข้ามาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็คิดว่า อา อาจจะเรียกว่า จะสามารถที่จะช่วยพี่น้องประชาชน พ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษานี่ได้มาก แล้วก็มีจำนวน ก็พยายามให้มันทั่วถึงกรมค้าภายในเขาก็ประสานให้มัน ที่จะเข้าถึงทุกพื้นที่ นะฮะสาขาของห้างต่างๆหรือร้านค้าย่อย ที่จะเข้านี่อย่างเซเว่นอีเลฟเว่นก็เข้าใจว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ ที่เขาเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็
ไปรษณีย์ไทย
มี
ไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์ไทยก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาจะมาช่วยลดราคาช่วยทำให้ ผู้ผลิตผู้ค้านี่สามารถลดราคาได้เพิ่มขึ้นก็คือ เขาจะช่วยค่าขนส่ง คือลดราคาค่าขนส่งเพราะฉะนั้นก็ จะลดต้นทุนทั้งของผู้ค้าแล้วก็ทั้งของประชาชนที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยได้มากขึ้น นอกจากนี้ในด้าน ที่สังคมยุคใหม่ที่ต้องใช้ เรื่องเครื่องมือสื่อสารเด็กนักเรียน
อินเทอร์เน็ต
ต้องใช้อินเทอร์เน็ตต้องใช้โทรศัพท์อะไรติดต่อกับผู้ปกครองหรือใช้ในการศึกษา ทางผู้ประกอบประกอบการที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาช่วยเยอะอย่างเช่น
ติดแพ็กเกจพิเศษ
มีแพ็กเกจพิเศษของ
แพ็กเกจ
True ของ
อะไร
ของ True
เอ เอส เอ
เอ ไอ เอส นะครับ
แพ็กเกจรายปีรายเดือน
ครับครับก็ รายเดือนเขาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นส่วนที่สามารถช่วย ลดภาระผู้ปกครองได้แล้วยังช่วย ในการอาจจะเรียกว่าการศึกษาที่ จะเพิ่มให้มี อะไร สามารถที่จะเรียนรู้ได้มากขึ้น
ความ
ดียิ่งขึ้นกว้างขวางยิ่งขึ้นเพราะว่าสามารถเข้าถึง เครือข่ายต่างๆได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นความตั้งใจของกระทรวงพาณิชย์ ของรัฐบาลที่เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าจะช่วย ในเทศกาลนี้จริงๆ ที่เราเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง
สาม
ปลายปลายสามสิบเอ็ดพฤษภานี้ก็เพื่อที่จะให้มีเวลา ก่อนที่จะเปิดเทอม จริงจังเนี่ยวันที่สิบหกพฤษภา เขาก็จะได้มีเวลาตัดสินใจนะครับ ก็ขอให้ พี่น้องประชาชน ผู้ปกครองต่างๆเนี่ยได้วางแผนในการใช้จ่าย ให้ ให้ได้ซื้อสินค้าสำหรับบุตรหลาน ได้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับเพราะว่า คนที่เข้ามาร่วมโครงการทั้งหมดเขาก็ตั้งใจที่จะช่วยสังคมด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เชิญชวนนะครับส่วนรายละเอียดก็ ทางกรมทางท่านอธิบดีก็ได้แถลงไปแล้ว ครับ ครับท่านอธิบดีเอาซะมั่ง เออ
อ๋อครับ ครับสำหรับโครงการพาณิชย์สั่งลุยลดราคา Back to School สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางรัฐบาลพยายามที่จะลดลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งในงานนี้เนี่ยก็จะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับก็มีทั้งหมดสินค้านะครับทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันนะครับเป็นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับมี เก้า หมวดนะครับลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มบริการ สอง หมวดนะครับลดสูงสุด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลุ่มออนไลน์นะครับหนึ่งหมวดนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีนะครับในสินค้าอุปโภคบริโภคก็มีตั้งแต่เครื่องแบบนักเรียนถุงเท้ารองเท้ากระเป๋านักเรียนตำราเรียนเครื่องเขียนนะครับสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์สำนักงานแล้วก็ชุดกีฬาด้วยนะครับอันนี้ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับบริการนะครับก็มีบริการทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขนส่งนะครับอันนี้ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มสุดท้ายเป็นเรื่องของออนไลน์นะครับก็เป็นผู้ประกอบการผู้ค้าออนไลน์นะครับทั้ง Shopee Lazada นะครับอันนี้ก็จะเป็นลดมีส่วนลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการกดกดโค้ดส่วนลดด้วยนะครับก็สามารถที่จะสะสมแต้มได้ด้วยนะครับเหล่านี้นะครับก็จะมีสินค้าในการเข้าร่วมโครงการนี้ทั้งหมด สาม กลุ่ม สิบสอง หมวด แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ รายการนะครับลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเข้าร่วมโครงการที่มากที่สุดตั้งแต่ทำมาเลยนะครับนะครับแล้วก็เชื่อว่าโครงการนี้นะครับก็จะสามารถลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่น้อยกว่า สามร้อย ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้พยายามดำเนินการนะครับ